ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จาพอดี พอทุ่มก็มาแต่งองค์เกียงกายอาตั้งแถวเรียงรายไม้เมนูของเพลง พอลมหนาวก็พัดมายามราตรี ยายแหลมโสภีก็ออกมาที่ด้านลำ ชีวิตยายแหลมนั้นนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำ แกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอทุ่มหนึ่งก็มายืนละเลงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆ มายักย้ายใส่เอวก็ดี ซอยที่ก็ที่ละที่กะตา โอ้ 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 ละนา เฮ้ เฮ้ ลุกขึ้นนำกันเด้อ โอ้ย หาเหือข่อยมันเป็นตาย้านแท้ บัดนี้ยายแหลมแกเล่า หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารัง มีลูกคอยนางพัดปีเอาใจ ก็ทุ่ม พอลมหนาวก็พัดมา ดังแล้ว ดังแล้ว บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารัง มีลูกคอยนางพัดปีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกระแจวแววจากใจ ถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาบ้านโพ เฮ้
เมียเช่าเมียเช่าเร็ว
เออละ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 
ร้องไงบ่
ลองได้อยู่
เริ่มลองเบิ่ง เอาเถอะโอกาสมาฮอดแล้ว ได้ผ้าเจ้าขายหนามาเหมือนซะ
เสียงคนลือ กันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเข้ามา โอ้พี่ชายหนุ่มใจยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักกับลาก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยหากเหลือก็น้อยมากไปด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโอยเห็นมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เฮ้
มีแววเลยนี่อีนั่งน้อยๆนี่มีแววเลยนี่คือบ่พี่น้องคือบ่ เป็นแต่รับเขาวงบ่ เดี๋ยวฟังอีกจักหน่อยก่อนฟังอีกจักหน่อยก่อน
ร้องกันนะจ๊ะ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เสียง ลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
เป็นตารับอยู่แม่นบ่ หมู่เจ้าฟังเสียงข้างๆเราแม่นบ่
ขอบคุณค่ะ
เธอดมกางเกงยีนจนว่าเห็นตอนสิ้นกลิ่นออกมาเป็นกองส่วนบนกับส่วนจูนพนส่วนล่างกับมนุษย์มันน่าสนแต่ได้นอกางเกงในละมิดจนเป็นห้องได้แต่ยืนแต่แลมองภาพและน้องว่าใจ ยี่ห้ออีหยังเด้น้องลาบอกไอ้เถิดนาสีซื้อมาให้มา ใส่แล้วให้เพราะวันขนาดมันสิจากกี่บาทสิซื้อให้สามไว้ ไม่ว่าจะดูมุมไหนแค่นึกเอาที่ใจก็รู้ได้ตลอดส่วน อาจเป็นห่วง เป็นห่วงและใจฟองยามเห็นเกิดอยากกลายเป็นหญิงในสุดที่น้องในหอห้อง หอห้องมีคนฟังแล้วไปรักและไงจังสีมีแล้วไปนอสวนบ่ตอดม้วนจุกตุกปานสุกหินถ้าบ่มีกางเกงในสิซ้ำได้แน่นอน วันนี้สาวใส่ยีนไอ้บ่ได้อ่านกินแต่ตีนมันต่อตา ฟังรู้กะสิว่าตายซา ท่านว่าอยากกะสิว่าลวงตา ใจโชยยั่วยงโบราณถ้าบ่ได้ดอกลาบ่ตาอายมันเห็นว่า ตกเต้น ตกเต้นละตาแดงตาฟ้ากะพยานดอกลาอย่ามาทาใส่ใจ ยับยกใหญ่เอ้ายกใหญ่ระเบียบได้เห็นชัดแต่มาขัดในส่วงจะพวกข้านางนอนอยากได้เดอยากได้นอนในห้อง โอ้ยในห้องละเป็นแฟนรออ่อนอยากสุดแล้วอ่อนตอนลงในเดิมติดเอ๊ะพอแล้ว พอแล้วคนงามดังจันท่างามจนฝังในตา มักสาวใส่ยีนเด บัดนี้ว่าสาวใส่ยีนไอ้บ่ได้อ่านกินแต่สิมันรอตา บ่ดูกะสิว่าตายซา ท่านบ่อยากกะสิว่าลวงตา ใจโชยยวนโอราหาบ่ได้ดอกลาเพราะตาอายมันเห็น ตกเต้นละตาแดงตาฟ้ากะบ่ยาดอกลาอย่ามาตาใส่ใจ ยับโยกใหญ่ โยกใหญ่ ยกย้ายละย้าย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  ยามยกย้ายและเปลี่ยนแปลงเห็นชัดใจมาขัดในสวงจนความหานางนองอยากได้นี้อยากได้นอนในห้องโอ้ยในห้องละเป็นแฟนรองอ่อนอยากสุดจะอ่อนตอนลงได้ลืมดีดยินตอนแล้ว ตอนแล้วคนงามนางจันข้ามน้ำจนปากในตา มักสาวใส่เดียวไงเธอเนาะ เอ๊ะเอ๊ะ วู้ เอ๊ะ เพชรตาลับว่าค่ะมวนว่าค่ะบอสค่ะ รับหนูเนี่ยหัวรับหนูเนี่ยหัว
บ่รับไปกับแต่เล็กตนเอาจังสี่พ่อโจรับอยู่ ถ้าว่าไปสู้สิไปหางเคียงเด้อ
เอายังเอาค่ะว่าตายุทธยาว่าตายุทธในวงสาวหน่อยค่ะให้เด็กเบิร์ดค่ะ
ว่าแต่อยู่ในวงสาวน้อยไปบ่
ค่ะ
จากวันนั้นมาถึงวันนี้กับศิลปินรากหญ้าสู่ที่ดาและเพลินดาวรุ่งพบกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ไปหารถ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ